ขอบสนาม Top สิบ วันนี้ขอเสนอตอน สิบ ลูกยิงโคตรสวยของลาลิก้าสเปนประจำฤดูกาล สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า อาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วย หากดูและชอบใจชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ไกลๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามนะครับ อันดับที่สิบส่งมาอยู่ริมเส้นเห็นประตูอยู่ใกล้ลิฟต์ขมุบขมิบตากับเพื่อนบอกเฮ้ยตามสูตรแล้วก็ชิ่งไปชิ่งมาก่อนจะฝ่าเข้าไปยิงด้วยส้นตีนแบบโคตรสวยโกบอกบอลเฮ้ยรอกูด้วยแต่ก็ไม่ทันครับโอ้โหลูกนี้ทีมเวิร์กดีส่งบอลแม่นแฟนๆต้องปรบมือให้เลยฮะอันดับที่เก้าได้บอลมาคิดแผนเด็ดเจ็ดย่านน้ำออกแกเลยเปิดบอลข้ามฟ้าผ่าอากาศมาพาบอลไปตกตรงส้นตีนแบบพอดิบพอดีเข้าไปแบบนิ่มๆโกงงจนแข้งขาอ่อนเป็นลมล้มพับไปเลยครับไม่คิดว่าจะมาไม้นี้ ดูอีกครั้งครับเปิดบอลเข้ามาแม่งแม่นอย่างกับมีเรดาร์จากนั้นก็พลิกตัวใช้หลังขาแตะบอลเข้าไปอย่างสวยงามครับ อันดับที่แปดฟรีคิกจากริมเส้นเห็นเพื่อนยืนไกลๆกลัวเหงาเลยเปิดให้เขาหน่อยแต่พี่เบอร์จอนแกดันกดปุ่ม skill ยิงเต็มข้อล่อเต็มข้างแม่งเลยแรงแซงอากาศปาดหน้าเข้าประตูไปด้วยความเร็วสูงกูบอกกูไม่ยุ่งกูทำพุ่งอย่างเดียวกูเสียวกระดูกหักไอสัตว์ยิงแรงซะแบบนี้พี่ไม่ปลื้มว่ะ อันดับเจ็ดทุ่มเข้ามาเบนเซม่างัดบอลให้พี่แกวอลเล่ด้วยซ้ายย้ายบอลแบบให้ speed โกร้องซีดพุ่งรับไม่ทันพันผู้ประพามปากบอกแดดมันแยงตาเลยพาให้รับไม่ได้ครับโอ้โห จะเป็นอย่างไรก็ตามลูกนี้นะว่ามันสวยงามน่าเกรงขามจนต้องตั้งชื่อตามคนยิงว่ารอดริเกรสเช็ดเคกันเลยครับ อันดับที่หกอยู่ริมเส้นฝั่งขวามองหาจังหวะยิง MESSI บอกนิ่งๆกันไว้แล้วก็ใช้ skill เทพเจ้าบันดาลมาฝ่าไปส่งให้ซาบี้พี่แกบอกแก่แล้วให้เองแล้วกันส่วนเลสพันเข้ามายิงบอลโค้งนิ่งสิงตาข่ายอย่างไวนี่ผมมาดูอะไรฟุตบอลหรือผู้หญิงทำไมมันงดงามเช่นนี้สุดยอดจริงๆครับ อันดับที่ห้า MESSI ครองบอลเข้ามาเพื่อนบอกว่าขอแย่งหน่อยพี่ MESSI บอกไม่ปล่อยให้มึงหลอกแล้วก็หลอกวิ่งหักหลบเข้าไปยืนบังกันอยู่ห้าตัวพี่แกไม่คิดกลัวรัวตีนยิงแม่งเลยโกบอกสัตว์เอ้ยใครจะหยุดมันได้วันเนี้ยกูละเพียหัวใจจริงๆครับให้ยืนกันกี่คนก็ตามพี่ MESSI บอกไม่เคยกลัวแต่ถ้าจะเอาชัวร์ต้องเอาไม้หน้าสามฟาดหน้าแข้งแรงๆรับรองว่าน่าจะหยุดได้แน่นอนพร้อมโดนข้อหาพยายามฆ่ามนุษย์ต่างดาวครับ อันดับที่สี่พูดยังไม่ทันจบก็ต้องพบกับความอัศจรรย์พันสเปนครับโอ้โหต้องขอภาพ replay ให้เพ่หน่อยจริงๆลูกนี้ดูครับบอลไหลมาตีนเหวี่ยงไปปฏิกิริยาคอนต้อมส่งผ่านไปที่ปลายตีนที่ใช้ของบัตรทูระดับพรีเมียมยอดเยี่ยมชิบหายบอลแรงแบบว่าใครขวางมึงต้องกระอักเลือดแน่ๆดูแล้วต้องลุกขึ้นไปเยี่ยวเพราะแม่งโคตรเปรี้ยวจริงๆครับอันดับที่สามบอลมาหน้าประตูคู่แข่งบอกเฮ้ยไอสัตว์โมงสกัดทีแต่เสือกทำไม่ดีบอลไปเข้าตีโรดริเกวสเช็ดแค่อีกแล้วไม่แคล้วเป็นลูกที่โคตรงามยามที่ได้เห็นครับดูครับบอลเล่แบบเต็มตีนโกเห็นบอกโหไอ้แม่ย้อยกูคล้อยรับไม่ทันจริงๆนะมันแรงไป อันดับที่สองทำเกมกันมาอยู่ด้านขวามองหาเพื่อนจะสืบต่อลูกบอลเห็นอยู่ตรงนู้นเลยเปิดบอลข้ามฟากฝากรักให้เพื่อน แกก็วิ่งมายิงแบบโคตรโหดกระโดดวอลเล่บอลแสกหน้าเข้าประตูโกบอกกูคงไม่มีความสามารถพอจะต้านทานลูกนี้ได้จริงๆครับ สุดยอดสวยงามเอาไปห้ากันโหลกเลยลูกนี้ อันดับที่หนึ่งลูกนี้พี่โรเบโรชิน่าแกขี้เกียจวิ่งเลยขอยิงแม่งจากตรงนี้บอลปรีลอยขึ้นฟ้าดังบั้งไฟที่ภาคอีสานโกบอกไอ้สันดานยิงไม่ปรึกษากูเลย ก็เลยกลายเป็นประตูที่สวยที่สุด เพราะสะดุดทุกสายตาที่ได้เห็นแม่งยิงเล่นจากครึ่งสนามนี่แหละครับ และนี่คือขอบสนาม Top สิบ ขอบคุณวิดีโอต้นฉบับจากฟุตบอลไฮไลท์ เอช ดี เจ็ดร้อยยี่สิบ ขอบสนาม Top สิบ ตอนหน้าจะเป็นอะไรโปรดกดไลค์ไว้นะครับ มีมาทุกวันเลย
Close, I'ma touch that subject. I could read your body, enough said. Quit all that yapping, need less talking, a little more action. Yeah, now girl, keep it G, know you speak a little freak, I can hear it in your accent.